รู้จักและเข้าใจเด็กออทิสติกในพฤติกรรมพื้นฐาน พฤติกรรมชอบทำอะไรเหมือนเดิม ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ยังมีพฤติกรรมอีกหนึ่งพฤติกรรมที่มักจะพบเห็น นั่นก็คือชอบทำอะไรเหมือนเดิม และต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เรามาทำความเข้าใจพฤติกรรมนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
การทำอะไรซ้ำๆเป็น pattern หรือว่าเป็นรูปแบบเดิมๆเป็นกิจวัตรประจำวันหลักการใหญ่ๆของเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากจะเปลี่ยนหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประสาทสัมผัสนั่นเองจ้ะก็คือว่าทำอะไรซ้ำๆแล้วเขามีความรู้สึกสบายใจมากกว่านั่นแหละจ้ะ
เราจะมีวิธีการสอนน้องๆพวกนี้ได้ยังไงครับ
ก่อนอื่นคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเข้าไปเล่นในสิ่งที่เขาเล่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยๆดึงเขาออกจากสิ่งที่เขาเล่น สมมุติว่าอย่างเช่นเขามองดูพัดลมหมุนอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเข้าไปช่วยดูพัดลมที่หมุนอยู่นั้น แล้วก็ลองถามเขาว่ามันมีอะไรมั่งนะที่มันหมุนวนอยู่เช่นเดียวกัน อาจจะช่วยเขาคิดว่ามันคือล้อรถใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็คือพาไปดูว่าล้อรถมันหมุนได้ด้วยจริงๆนั่นแหละจ้า